สวัสดีนะคะเพื่อนน้องบีจะทำ ผัดพริกแกงใส่หน่อไม้เนาะใส่ไปเลยพริกแกงนี่ ผัดให้มันจามนะคะ ให้เราเนี่ยจามถ้าไม่จามแสดงว่า <laughs> เป็นอะไร ใส่หมูสับลงไปโอ้ย หน่อไม้ไปเลยบุ้ม ซอสยี่ห้อ BB โอ้ยซอสบีนี่สารพัดนะเพื่อนนะ ใส่ได้ทุกอย่างอร่อยนะ โอ้โห ชิมนะจ๊ะ อร่อย ไปโหระพานะคะเพื่อน ไปตรงนู้นไปตรงนู้นไปเทใส่จานเลยค่ะ เทเลยนั่นเพื่อนไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ เทมลงจาน หวี หวี ไอ้ยะ ผัดพริกแกงใส่หน่อไม้หมูสับ by น้องบีไปแล้วนะจ๊ะวันนี้ไม่ราดข้าวนะคะเพื่อนก็จะเห็นว่า มีอาหารอื่นอยู่ด้วยเพราะพี่สาวมาก็ เราต้องไปนั่งกินดีๆนะเพื่อนเราจะมาเทบึ้มแล้วก็ กินแบบผู้ร้ายไม่ได้วันนี้จะไปนั่งกินแบบผู้ดีไปเลยนะคะเพื่อนบ๊ายบาย